สวัสดีครับน้องครับ เช้าวันเสาร์นะครับกราฟกำลังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะลงต่อตามเทรนหลักหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์อีกสักหนึ่งออเดอร์นะฮะพี่อัยเข้าออเดอร์มาหลายออเดอร์เหมือนกันนะครับ ช่วงเช้าวันเสาร์นะครับ win รวดๆเดี๋ยวจะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์ ทำท่าเหมือนจะหลุดแนวรับทุกแนวนะครับ ตอนนี้ไหลครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ค่อนข้างที่จะ หลุดกรอบด้วยนะครับ แล้วก็ตามเทรนด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ sell นะครับ ถ้ากราฟยกขึ้นมานะฮะเป็นแท่ง the final ด้วยนะครับ อีกนิดนึง แท่ง the final นะครับ แท่งก่อนหน้าหลุดแนว โอ้ย มาครับ กดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะฮะ ดีดขึ้นมาให้ได้เข้าออเดอร์นะครับ กราฟขาลง นะครับ หลุดแนว sideway นะครับ หลุดแนวรับ ในแท่งก่อน the final นะครับ แท่ง final ก็กดเข้าออเดอร์ตามไป นะฮะ ดีดไหม เรียบร้อยนะครับ ตามสูตร อ่ะ โอเคนะครับ win สวยๆ ลากันที่1ออเดอร์นี้นะครับ ใครสนใจในเรื่องของ The Final นะครับ ทักหาพี่อัยนะครับ win รวดๆลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ